ตรงนี้นะคะคือบรรยากาศภายในห้องวอลลุ่มภาคประชาชนส่วนหน้าที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ กลุ่มที่กำลังแยกกันคุยอยู่ในเวลานี้แยกกันตามภารกิจที่สำคัญจำเป็นนะคะ แล้วก็คนที่อาสากันมาในตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็เลือกเข้ากลุ่มในกลุ่มที่ตัวเองสนใจค่ะ อย่างเช่นมีกลุ่มเรื่องการจัดการขยะนะคะ เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของที่หาดใหญ่ในเวลานี้นะคะ ในส่วนของการแยกพื้นที่แบ่งโซน เพื่อที่จะกระจายกำลังกันของแต่ละประเด็นเนี่ยเข้าไปในพื้นที่และโซนต่างๆ นั้นคือเรื่องที่ถูกออกแบบแล้วก็ถูกวางแผนเอาไว้ให้เป็นระบบ ถ้าหากว่าเห็นกระดาษที่ติดเอาไว้มากมายนะคะ ที่อยู่บน กำแพงด้านหลังนั้นนะคะ มาจากการระดมความคิดแล้วก็เสียงที่พูดคุยกันเมื่อเช้านี้เองค่ะการแชร์ vision แชร์วิสัยทัศน์กันค่ะ แล้วก็มีการเช็คทรัพยากรกันค่ะ ทั้งทรัพยากรของทางด้านคนงานองค์กร ต้นทุนทางสังคมที่มีอยู่ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ที่จะระดมกันเข้ามานะคะ คุณหมอสุพัฒน์พอมีเวลาหรือยัง
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของ เครือข่ายภาคประชาชนนะครับ ที่จะมาช่วย การจัดการภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ในหาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งหัวใจสำคัญที่เราคุยกันก็คือเราจะมาอุดช่องโหว่แล้วก็เติมเต็มในส่วนที่ภาครัฐยังเข้าไม่ถึง เพราะว่าภัยครั้งนี้มันใหญ่โตมากครับแล้วก็มีการพูดคุยกันว่า
ค่ะ
ก็ดูศักยภาพครับเช่นศักยภาพกลุ่มนี้เนี่ยเป็นศักยภาพของกลุ่มบุคลากรสายสุขภาพ ซึ่งเขากำลังคุยกันว่าเขาจะเติมตรงไหน
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจุดที่เติมที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพจิต เพราะยังมีคนที่ยังร้องไห้คนที่ยังมีความเครียดสูงเป็นต้น
ค่ะ
แล้วเขาอาจจะระดม ฝึกอบรมอาสาสมัครระยะสั้น แล้วก็ให้ไปลงชุมชนไปยังกลุ่มที่มีปัญหาในชุมชนเป็นต้นครับ
ค่ะ คือหลายคนเนี่ยทำงานอยู่แล้วในพื้นที่แต่วันนี้
ใช่มี connection อยู่แล้ว รู้พื้นที่อยู่แล้วก็เป็นคนพื้นที่
ปฏิบัติการแล้ว
เขาจะเริ่มปฏิบัติการแล้วแต่ให้เป็นระบบมากขึ้น
แต่ว่ากำลังไม่พอ
เดิมอาจจะปฏิบัติการเป็นรายบุคคล
วันนี้ต้องมาระดม
หรือเป็นปฏิบัติการเป็นรายกลุ่ม แต่รอบนี้เมื่อมีการประสานผู้คน
ค่ะ
ก็น่าจะทำให้ปฏิบัติการให้เป็นระบบมากขึ้นได้
อันนี้กลุ่มจัดการเกี่ยวกับเรื่องขยะแล้วก็การล้างบ้านครับ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีปัญหาหนึ่งก็คือว่าบางชุมชนเนี่ยเขาอยู่ในซอยลึก นะครับความช่วยเหลือในการเข้าไปตักขยะเนี่ยจะเป็น สุดท้ายเลยเพราะว่าการตักขยะเขาจะตักจากถนนใหญ่ลงไปอันที่สองเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำใน
ค่ะ
ไม่มีน้ำ
การทำความสะอาดนะครับอันนี้ถ้ายิงทั้งซอยลึกด้วยไม่มีน้ำด้วยก็จะมีปัญหา
ค่ะ
หรือน้ำไหล
มาก
ค่ะ
น้อย
นะครับก็กำลังคุยกันเรื่องว่าจะสามารถใช้กองทัพมดได้ไหมรัฐก็ต้องเป็นตัวหลักแหละเครื่องจักรก็อยู่ในมือเขาแต่ว่า ภาคประชาชนเนี่ยก็สามารถจัดหาเครื่องจักรได้เช่นกันครับตอนนี้เราก็มีเครื่องจักรอยู่10ตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ทำงานแล้วเริ่มงานแล้วแล้วก็กำลังคิดอ่านว่าจะระดมเครื่องจักรพวกนี้เข้ามามีส่วนร่วมได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
กำลังจะเพิ่มกองกำลังเครื่องจักรของภาคประชาชนเพราะว่ารัฐเขาจะไปเก็บจากใหญ่ไปเล็ก
ค่ะ
ของเราจะเก็บจากเล็กไปใหญ่
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณตันก็จะเอารถมาอีกประมาณ50คันเข้ามาช่วยอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนภาคประชาชนแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณตันมาปุ๊บก็ฝ่ายภาครัฐก็ฉกไปเรียบร้อยแล้วว่า
ค่ะ
อ๋ออะไรครับ
ไปช่วยงานรัฐเดี๋ยวผมหาทางประสานอาจจะขอทีมย่อยเล็กๆมาช่วยสมทบทีมนี้อีกสักทีม2ทีมนะ
เดี๋ยวเราประสาน
ค่ะ
ครับแล้วก็จะได้ไปเก็บพวกเก็บซอยเล็กๆชาวชุมชนที่คนไม่ค่อยเข้าถึงมันมีชุมชนคนจนอะไรเงี้ยที่มักจะถูกละเลยหรือจัดการ
ค่ะ ค่ะ
เป็นชุมชนสุดท้าย
ยกตัวอย่างทีมชุมชนของอาจารย์ซากีเนี่ย
มันเป็นสองส่วนอย่างที่พี่หนูหลิงบอก เพราะว่ามีการแบ่งโซนกันเท่าที่ผมทราบตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำก็คือว่าไอ้ถนนซอยเล็กๆเนี่ยไอ้ภาคประชาสังคมอย่างพวกเราเนี่ยจะช่วยกันทำยังไงที่จะผลักให้ไอ้เนี้ยไปอยู่ตรงถนนใหญ่แล้วก็มีคนมารับต่อ
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่ามั่นใจว่าทำได้
โอเค
แล้วเดี๋ยวขอมากลุ่มนี้ก่อน
อ่า
เอากลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้อย่างที่เรารู้ว่าปัญหาเราขนาดใหญ่มากและทรัพยากรของภาคประชาสังคมนี้มันนิดเดียวดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้มีหน้าที่ในการระดมทรัพยากรที่หนึ่งก็คือต้องการกำลังอาสาสมัคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับมองตั้งแต่ว่าเรามองถึงขนาดว่าผู้ประสบภัยนี่ถือเป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับอันที่สองก็คืออาสาสมัครภายนอก
ค่ะ
ครับ
นะครับที่จะมาร่วมหนุนกันอาสาสมัครภายนอกก็อาจจะหมายถึง คนที่อยู่ในรอบนอกพื้นที่นะครับที่ไม่ไกลนักอย่างเช่นคุณหมอนี่ก็มี
ค่ะ
ก็
เครือข่ายอยู่นะครับระดมนักศึกษาต่างมหาลัยต่างจังหวัด
โจทย์สำคัญก็คือแมทชิ่งระหว่างความต้องการในพื้นที่กับผู้คนที่พร้อมบริจาคพร้อมสนับสนุนให้มันแมทกันมีโลจิสติกที่ลงตัว
ใช่ ใช่
ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
ใช่ ใช่มันจะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางสุดๆเลย
ชายขอบสุดๆครับ
คนมองไม่เห็นเลยยังไงก็มองไม่เห็นอย่างเช่นคนพิการอันนี้นอกจากคนพิการมีอะไรกลุ่มนี้ เป็นหลักไหม
ผ
ติดูเตียงผู้ป่วยติดเตียงคนพิการ
้ป่วยติดเตียง คนที่อยู่ท้ายซอย
ใช่
คนที่ออกมาไหนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับเป็นต้น
ใช่ หรือคนที่ยังอยู่ในศูนย์อพยพเลยอ่ะแบบ
ครับ กลับไม่ได้
เขาปิดแล้วก็ยังไม่ยอมออกอันนี้ต้องไปหาดูว่าเขาเป็นยังไงติดขัดอะไรถึงออกไม่ได้ต้องค้นหาให้เจอใช่ไหมครับว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้ว
ส่วนกลุ่ม
ค่ะ
ต้องส่งคนไปช่วยอันนี้เป็นนักเทคโนโลยีสายเทค
น้อง
ล้ำทุกคน
มีคุณแจนจากหาดใหญ่คอนเน็กวันนี้มาอยู่กับเราที่นี่แล้วเราเอาตัวมาไว้กับเราที่นี่แล้วเดินทางมาเองเลยนะคะมีความหวังอะไรถึงได้มาที่นี่คะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วตอนที่เราทำงานข้อมูลกันเองเนาะเราก็เลยเราคิดว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการรวมตัวกันแล้วการพูดคุยเพราะแพลตฟอร์มอ่ะทุกคนต้องการที่จะช่วยเหลือคนอยู่แล้ว เราต้องทำออกมาให้เร็วที่สุด แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าถ้ามันสามารถรวมเป็นจุดเดียวได้การเข้าถึงข้อมูลมันก็จะง่ายกว่าเป็นระบบกว่าด้วยค่ะ
ครับ
ประเด็นสำคัญคือต้องทำให้แบ่งโซนอย่างเป็นระบบใช่ไหมพี่
คือเนื่องจากว่าถ้าเราทำที่ใหญ่ๆเนี่ยมันจะบริหารไม่ได้เลยอันนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญมากเลยแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งพื้นที่ช่วยอธิบายหน่อย
ครับผม ครับผมตอนนี้เท่าที่เราสรุปได้นะครับฐานการช่วยเหลือคร่าวๆสำหรับฝั่งหาดใหญ่ใน นะรวมถึงพื้นที่บางส่วนที่เป็นจุดค่อนข้าง มีได้รับภัยพิบัติเข้มข้นค่อนข้างวิกฤตนะครับเป็น3ส่วนนะครับตรงนี้ก็คือย่านถนน ศรีภูวนาถนะย่านถนนศรีภูวนาถแล้วก็ไปเชื่อมต่อระหว่างเทศบาลนครหาดใหญ่กับเทศบาลควนลัง ไอ้เทศบาลคอหงก็คือที่บ้านคลองหวะเป็นตนที่คับขันมากเพราะว่าเป็นชุมชนคนจนย่านริมสถานีรถไฟด้วยนะครับ
แบ่งเป็น3ย่านเนาะ
ใช่ครับ ตรงนี้ center จะอยู่ที่ถนนสาครมงคลเพราะว่ามีความ สัมพันธ์กับตัวชุมชนทำงานกับชุมชนอยู่แล้วโดยคุณดุกพิชยานะครับเป็นผู้ดูแลร่วมกับพอช.ซึ่งมี mindset เกี่ยวกับเรื่องบ้านดีอยู่แล้วนะครับ โซนที่2นะฮะโซนที่2เป็นโซนเขต8นะฮะก็คือถนนราชอุทิศตลอดสายนะฮะถนนราชอุทิศตลอดสายที่มีชื่อเสียงว่าเป็นเขต8 นะฮะทุกวันนี้ครับผมก็จะดูแลโดยคุณรัชดีเป็นทีมจิตอาสาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นโซน
ค่ะ ค่ะ
หาดใหญ่ในโดยภาพรวมเลยนะครับก็คืออาจารย์สกีพิทักษ์กุมพลจะเป็นผู้ดูแล center จะอยู่ที่มัสยิดควรสันติที่ซอย41เพชรเกษม
อ๋อค่ะ เราแบ่งโซนเรากระจายอำนาจกันเรียบร้อยแล้วกระจายการจัดการไปเป็นโซนเล็กๆแต่ว่าจะไปทำงานเชื่อมกับชุมชนต่างๆอันนี้มันจะทำให้ส่งต่อแล้วก็เรียกร้องสิ่งที่ต้องการสนับสนุนเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็กลุ่ม
ใช่ครับ
ทีมพวกนี้ก็จะล
ย่อยๆในแต่ละประเด็นเนี่ย
งไปในโซน
ก็แต่วันนี้เราใช้เวลาเพียงแค่2ชั่วโมงในการที่จะระดมความคิดแล้วก็ก่อร่างโครงสร้างแบบหลวมๆมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแนวคิดก็คือว่าเราจะตั้งที่นี่เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการกองบัญชาการส่วนหน้านะครับของภาคประชาชนเหมือนกันที่ตอนที่เราไปทำวอลลุ่มแต่นั้นไปทำงานทางข้อมูล
ค่ะ ทำค่ะ
อันนี้เป็นฝ่ายปฏิบัติการแล้วก็จะคาดหวังว่าแต่ละทีมเนี่ยจะไปดึงเครือข่ายอื่นๆมาร่วมแล้วก็เป็นพื้นที่เปิดเพื่อที่ให้ผู้สนใจนะครับสามารถเข้ามาเกาะเกี่ยวแล้วก็ร่วมเป็นขบวนการเดียวกันได้
ค่ะ ค่ะ เราต้องระดมทรัพยากรคนจากในพื้นที่มีนักศึกษามหาวิทยาลัยมีผู้ประสบภัยจำนวนมากที่จะออกมาเป็นอาสาสมัครลุกขึ้นมาฟื้นฟูเมืองด้วยกันระดมคนข้างในระดมเงินข้างนอกเข้ามาช่วยกันแล้วก็ระดมข้อมูลความรู้เอามาสร้างระบบของการจัดการอันนี้ไม่ได้พูดเองนะคะฟังจากพี่หนูหลิงมาสรุปอีกทีหนึ่งชัดๆเราจะใช้ทำงานกันในคอนเซปต์นี้
ใช่ คือเรามีเวลาผมคิดว่าเป็นแค่นาทีทองอยู่ประมาณสัก1เดือนถึง45วันนะครับ เนื่องจากกระแสยังพอมีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าสิ้นสุดกระแสแล้วเนี่ยผมคิดว่าการปฏิบัติการแม้ว่าพวกเรายังคงทำงานกันอยู่เนี่ยแต่จะทำงานด้วยความยากลำบากนะครับนี่เป็นเวลาทองที่บรรดาพวกภาคประชาสังคมหรือผู้คนที่คิดว่าตัวเองอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ขอให้เชื่อมโยงเชื่อมต่อเข้ามาที่ส่วนหน้าได้แล้วตอนนี้กองหลังมีหน้าที่สนับสนุนส่วนหน้าอย่างเดียวแล้ว
ภารกิจตอนนี้คือภารกิจฟื้นฟูเมืองฟื้นฟูชุมชนให้เร็วที่สุดเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนจนเมืองซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางมากแล้วเขาก็แทบจะหมดเนื้อหมดตัวน้ำท่วมสูง เครื่องมือเครื่องไม้ในการทำมาหากินหมด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยศูนย์นี้ก็จะพยายามเก็บตกในส่วนที่เป็นจุดอ่อน จุดบอด หรือจุดที่ยังตกหล่นอยู่ให้มากที่สุดครับ
ผมคิดว่าเนี่ยคือสิ่งซึ่งเราพยายามทำกัน แต่จริงๆแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราคงต้องอาศัยกลไกของรัฐเป็นหลัก เราแค่หนุนเสริมในส่วนซึ่งรัฐยังอาจจะไปไม่ถึง แล้วบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่ในจุดที่เป็นชายขอบครับ
เดี๋ยวเราจะทำข้อความประชาสัมพันธ์นะคะ ระดมความช่วยเหลือเข้ามาที่ตรงไหนนะคะ แต่คิดว่ามอนี่แหละน่าจะเป็น center ของเรื่องนี้นะคะ เอาละค่ะขอบคุณนะคะ นี่คือ insight มาก ๆ ที่ war room ของภาคประชาชนส่วนหน้าที่หาดใหญ่ค่ะ